ใครรอข่าวพระอลงกตและหมอบีอยู่วันนี้และช่วงนี้เดี๋ยวได้ฟังเต็มๆคุณผู้ชม
โอ้โห ไม่ตอนแรกนะดอมพี่นึกว่าวันนี้เอาล่ะที่ชัดที่สุดคือเรื่องหนีทหาร
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้หนีทหารเป็นรองเลยนะ
โอ้โฮ
เพราะล่าสุดพระอลงกตกับหมอบีโดนจับแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เรื่องยักยอกเงินบริจาคอะ
เดี๋ยว ไล่ไปเดี๋ยวไล่ไปโอ้โห
เห็นบอก จับตั้งแต่ตี 2
ครับ
ค่ะ
กำลังพาเข้ากรุงเทพมาแต่คุณผู้ชมฮะเอาเรื่องประวัติของหลวงพ่ออลงกตกันก่อนหลังจากไปสืบประวัติมาแล้วอ้าวหลวงพ่อไม่ได้จบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ ไม่ได้เรียนวิศวกรรมนี่ไม่ได้จบจากออสเตรเลียนี่ มีแต่ภาพหมู่คณะ นักศึกษาปวชวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเกษตรพิษณุโลกหรือที่เรียกกันว่าโรงเรียนเกษตรบ้านกลาง อันนี้คือภาพเมื่อโอ้โหขาวดำมาคุณผู้ชมฮะปีการศึกษา 2521 ถึง 2523 ทีมข่าวเลยไปเลยครับไปที่โรงเรียนเกษตรบ้านกลางนี่แหละนะปัจจุบันก็พบว่ามีการเปลี่ยนชื่อไปแล้ว เปลี่ยนชื่อ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเกษตรพิษณุโลกมาเป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก ทีมข่าวได้คุยกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานบริหารครับท่านผอ.บุญฤทธิ์ ท่านผอ.มีไหมชื่ออลงกตเนี่ยมีไหม ลองฟังท่านดูครับ
基本这种。
ชื่อในทะเบียนไม่มีช่างชื่ออลงกตไม่มีนะครับในระบบทะเบียนพอดีให้ทางเจ้าที่ได้สืบคนละไม่มีชื่อนี้เกรียงไกรมีนะครับเกรียงไกรเพชรแก้วมีในเทอมสุดท้ายซึ่งปกติ3
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ ครับ
ปีต้องเรียน6เทอมในเทอมสุดท้ายไม่มีเกรดถ้าไม่มีเกรดอย่างนี้นะครับตามหลักก็จะไม่จบ
อ้าวอลงกตไม่มีแต่เกรียงไกรเพชรแก้วเนี่ยมีครับ นอกจากนี้ยังมีอาจารย์ที่เกษียณอายุท่านหนึ่งชื่ออาจารย์คมสันเล่าให้ฟังว่าผมเองนี่แหละเคยสอนเกรียงไกร
อืม
ตอนอยู่ปวช.3 เมื่อปี 2523 สมัยนั้นเนี่ยเกรียงไกรเขาเป็นดาวเด่น เรียกว่าเดือนก็ว่าได้
อ่า
เตะฟุตบอลก็เก่ง
นี่ไง
มีความกล้าแสดงออก
ครับ
กิจกรรมไม่เคยขาดแถมเสนอตัวเป็นผู้นำรุ่นด้วยนะ
คือถ้าอย่างเงี้ย ถ้ามี เอกลักษณ์อย่างเงี้ยในโรงเรียนคนมันจะ
ต้องจำได้ทั้งเพื่อนทั้งคุณครูเนี่ยจำได้แน่
จำได้ดอม ครับ
แล้วอาจารย์เกษียณคนนี้อาจารย์คมสันนี่บอกตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเกรียงไกรเขาเป็นประธานรุ่นเลยนะจัดทำหนังสือรุ่นชั้นปวชแล้วก็นำรูปสมัยที่เขาเตะฟุตบอลที่ขอนแก่นมาใส่ในหนังสือรุ่นด้วยครับ เพื่อนในรุ่นเองก็บอกว่าเกรียงไกรเขารับทำหนังสือรุ่นและแหวนรุ่นแหวนรุ่นเนี่ยวงละ200 บาทเพื่อนในรุ่นมี200 คน ก็ได้เงินมาสัก 40,000 บาท เกรียงไกรหายไปเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
อืม
เกรียงไกรคนนี้หายไปเลยตั้งแต่ปี 2524 งานเลี้ยงรุ่นน่ะไม่มาไม่เคยมารู้เลี้ยงรุ่นเลยจนมาเห็นว่าอ้าวเห็นข่าวว่าไปบวชพระแล้วเปลี่ยนชื่อจากเกรียงไกรมาเป็นอลงกตนี่หรือเปล่า เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องมีการเปลี่ยนชื่อจากเกรียงไกรมาเป็นอลงกต เพจบิ๊กเกรียนโพสต์ว่าที่หลวงพ่ออลงกตใช้ชื่ออลงกตพลมุขและเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักในใบสุทธิแทนที่จะใช้ชื่อจริงเกรียงไกรเพชรแก้วก็เป็นเพราะอะไรคุณผู้ชม หนีทหารเกณฑ์หนีการเกณฑ์ทหารแล้วก็มีการกลบรอยไม่ให้โดนตามตรวจสอบย้อนหลังครับ เมื่อไปตรวจสอบข้อมูลการเกณฑ์ทหารก็พบว่า นายเกรียงไกรเพชรแก้วเนี่ยไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และมีอายุ ครบที่จะต้องเกณฑ์ทหารในปี 2524 นายเกรียงไกรเนี่ยไม่ได้รับเข้าหมายเกณฑ์ในปีถัดมา สัสดีก็ส่งจดหมายเรียกเกณฑ์ไปแต่เกรียงไกรก็ไม่เคยเข้าแสดงตัวอีกเลยครับ เป็นไปได้ว่า เกรียงไกรเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ชื่ออลงกตพลมุข แล้วไปบวชเพื่อมีวัตถุประสงค์จะหนีการเกณฑ์ทหารหรือเปล่า เลี่ยงการโดนดำเนินคดีหรือเปล่า แล้วเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมพี่สาวของหลวงพ่ออลงกต ก็ตอนนี้อายุ70แล้วบอกว่าครอบครัวก็มีพี่น้องกัน6คนทุกคนยังอยู่ครบนะ แล้วเกรียงไกรน้องฉันเนี่ยปัจจุบันก็หลวงพ่ออลงกตนั่นแหละเป็นน้องคนที่5ฉันยืนยันเลยในฐานะพี่สาวเนี่ยว่าน้องเนี่ยเกิดปี 2503 แต่จำวันกับเดือนเกิดไม่ได้ ส่วนเรื่องเกณฑ์ทหารแหมฉันเองก็ไม่มั่นใจนะว่า น้องเกรียงไกรหรือว่าอลงกตเนี่ยได้ไปเกณฑ์หรือเปล่าขนาดตอนน้องบวชเนี่ย ไม่บอกครอบครัวสักคน มีเพียงลูกพี่ลูกน้องพาไปบวชแก้เคล็ดเพื่อเริ่มทำมาหากินในกรุงเทพมหานครแต่ปรากฏว่า น้องฉันเนี่ยซึ่งจากเกรียงไกรมาเปลี่ยนชื่อเป็นอลงกตบวชแบบไม่สึกเป็นพระต่อมาเรื่อยๆตัวฉันเองเนี่ยที่เป็นพี่นะเคยไปเป็นแม่ครัวอยู่ที่วัดได้3ปีแต่สุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยกลับขอนแก่นดีกว่าหลังจากนั้นไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับ
คุณผู้ชมครับ เราจะพยายามนะครับให้คุณผู้ชมได้ไล่เลียงและเห็นปฏิกิริยานะครับของแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละคนใกล้ชิดของหลวงพ่ออลงกต ก่อนที่คุณผู้ชมจะได้ดูความเคลื่อนไหวล่าสุด ว่าทั้งหลวงพ่ออลงกตกับหมอบีโดนจับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมงานใจฟ้ากระปุกบุญ ยืนยันว่า หลวงพ่อยังอยู่ที่วัด
อืม
แต่เอาละ ดูหลวงพ่อท่านเครียดหน่อย
ประนามแล้วแหละ
ล่าสุดวันไหนครับ
ก็เมื่อเช้าก็ได้กราบท่านอยู่
อ๋อแสดงว่าท่านไม่ได้หนีไปไหนเนาะ
ยังได้ ไม่ได้ไปไหนครับ
ท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ท่านก็สบายดีครับ
ท่านดูเครียดไหมครับ
เครียด
นี่คือพี่ฤทธิชัยเศรษฐเพ็ง
ครับ
เป็นประธานทีมงานใจฟ้ากระปุกบุญหรือว่าโครงการแท็กซี่อุ้มบุญฮะ นะครับให้สัมภาษณ์เมื่อวาน คือหลังจากนำเงินที่รวบรวมได้จากกล่องรับบริจาคโครงการแท็กซี่อุ้มบุญนะครับมามอบให้หลวงพ่ออลงกต ก็ยืนยันบอกว่าหลวงพ่อยังอยู่วัดนะเพิ่งจะได้กราบหลวงพ่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้แหละนะครับ ก็หลวงพ่อก็สบายดีไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ดูจะเก็บตัวหน่อยแล้วก็สีหน้าเคร่งเครียด ส่วนเรื่องของบัญชีกองทุนวัดนะครับที่ใช้ชื่อแล้วก็เลขประจำตัวประชาชนของนายอลงกตพลมุขไปเปิดบัญชีพร้อมเพย์นะธนาคารกรุงเทพได้ตรวจสอบบัญชีกองทุนอาทรประชานาถของวัดพระบาทน้ำพุพบว่า คุณผู้ชมครับ หลวงพ่ออลงกต ได้นำใบสุทธิมาใช้ประกอบการเปิดบัญชีครับ ซึ่งในใบสุทธิ มีเลขประจำตัว13หลักของนายอลงกตพลมุขครับ อดีตข้าราชการที่เสียชีวิต มันหมายความมันแปลมันตีความไม่ได้คุณผู้ชมเก็บไว้ในใจ
ครับ
มาขอเปิดบัญชีปี 40 ครับ กระทั่งมีการรณรงค์ให้ใช้ระบบพร้อมเพย์ในปี 2561 หลวงพ่อก็เลยเชื่อมบัญชีเข้าระบบพร้อมเพย์ครับ ย้ำอีกทีนะ ตอนไปเปิดบัญชีนะยังไม่นิยมใช้พร้อมเพย์ ก็เอาเลขประจำตัว 13 หลักของอลงกตพลมุขอดีตข้าราชการไปเปิดนะครับ หลังจากธนาคารได้ตรวจสอบย้อนหลังพบว่า หลวงพ่ออลงกต นำเลข 13 หลักของคนอื่นมาแอบอ้างเปิดบัญชีผิดกฎหมายครับคุณผู้ชม ธนาคารจึงอายัดบัญชีและยุติการใช้พร้อมเพย์แล้วตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็ทำให้บัญชีตอนนี้ ที่นักข่าวลองโอนคนดูลองโอนคุณผู้ชมลองโอนมันโอนไม่ได้เพราะว่าธนาคารกรุงเทพเขาระงับแล้วครับ นะแต่ยังสามารถรับโอนเงินผ่านบัญชีปกติได้นะแต่โอนผ่านพร้อมเพย์ไม่ได้ไง
อืม ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมคือความเคลื่อนไหวนะครับ
ค่ะแล้วก็หลายๆคนก็จับตาพอเห็นข่าวว่าจับพระอลงกตแล้วคุณผู้ชมคะล่าสุดช่วงสักประมาณตี 1ที่ผ่านมาเลยนะคะทางตำรวจกองปราบเนี่ยได้บุกไปจับกุมตัวหลวงพ่ออลงกตที่มูลนิธิใจฟ้าวัดพระบาทน้ำพุที่ลพบุรีค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเพราะก็มีหลักฐานว่าหลวงพ่ออลงกตเนี่ยมีความผิดข้อหาทุจริตยักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแล้วก็โดนเรื่องของฟอกเงินสมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน ซึ่งก็มีการคุมตัวรายงานข่าวออกมาบอกว่าตอนตี 2:02 น.ที่มีการคุมตัวหลวงพ่ออลงกตแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพเห็นว่าตอนนี้มาถึงที่กองปราบที่กรุงเทพแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ หมอบ
ครับ
ีคนดังหมอบีเนี่ยล่าสุดเนี่ยภาพนี้ที่ปรากฏออกมา
อ้าวทูตสื่อวิญญาณ
ใช่ตำรวจสอบสวนกลางค่ะได้นำหมายจับไปคุมตัวหมอบีทูตสื่อวิญญาณนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุล ก็ตามหมายจับความผิดยักยอกทรัพย์นะคะ อยู่ระหว่างการนำตัวไปสอบสวนที่ตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ภาพที่จับหมอบีคนดังเนี่ยสีหน้าก็ค่อนข้างเครียดค่ะ
ครับ
แล้วเห็นว่าวันนี้ จะจับช่วงประมาณสักสายๆ
อ๋อ
แต่พอเห็นเป้าหมายมีการจะเคลื่อน
ไปตั้งแต่เช้าตรู่เลย
ใช่มีการจะเคลื่อนย้ายจุดเคลื่อนย้ายพิกัดก็เลยรวบเลยนะคะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เกาะติดต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับ
ข่าวเที่ยงข่าวเย็นไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมจับตาค่ะ
โอ้โหวันนี้ทั้งเรื่องหลวงพ่ออลงกตทั้งหมอบีแล้วก็ที่บ้านหนองจานสระแก้วด้วย
ครับ